ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้คอมบูชาเฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย ดี เอส แอล และ อี จี ซี จี ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการรับประทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน บี สอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวันดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คอมบูชาคัดสรรส่วนประกอบจากวัตถุดิบธรรมชาติเฟอร์เมนเต้คอมบูชารสชาติดีมีประโยชน์หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะคะ ท่านผู้ชมก็ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำ ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวนะคะ วันศุกร์เนี้ยเราจะออกอากาศทางช่อง YouTube ด้วย เพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเตรียมภาพอะไรไว้ให้ท่านผู้ชมนะ ได้ชมกันมากมายทีเดียวนะคะ อาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลอยู่กับเรา สวัสดีค่ะอาจารย์ขา
สวัสดีครับคุณสิริบูลครับคือเนื่องจากว่าขยันเป็นพิเศษ
<laughs>
คือขยันขยันเขาเรียกว่าขยันขี้เกียจหมายความว่า ทั้งวันทั้งวันตลอดสัปดาห์แล้วก็สัปดาห์หน้าดูแต่เทนนิสวิมเบิลดัน
อืมค่ะอาจารย์
<laughs> แล้วก็ สลับกับอ่าเดี๋ยว
วอลเลย์บอล
ตอนตอนนี้เราตอนนี้จะดูแบดมินตันละเก้าโมงเช้าแบดมินตันจากมาเลเซียโอเพ่นเนี่ย
เอาแบดมินตัน ค่ะ เมื่อวานเชียร์วอลเลย์บอลกันอยู่ค่ะอาจารย์
แบบ วอลเลย์บอลไม่ได้ดูเลย
อืม <laughs> โอ้
ไม่ค่อยได้ตามคืออย่างนี้นะบอลวอลเลย์บอลเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันออกวันไหนยังไงก็ก็ต้องเพราะมันไม่ได้ถ่ายทอดทางทรูไงมันจะไปออกช่อง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ค่ะ ไปจีเอ็มเอ็ม
ช่อง
ค่ะ ไป จี เอ็ม เอ็ม
เอ่อตอนแรกมันช่องสามสิบเอ็ดใช่ไหมช่องวัน
ช่องวานอ่ะเขาย้ายไปเรื่อยๆอันนี้เป็นเมื่อวานเป็นช่องจี
แล้วก็ย้ายมาจี
เอ็มเอ็มยี่สิบห้า
เอ็ม เอ็มก็คือผมว่าเป็นเป็น อุบายของแกรมมี่เพราะสองช่องของแกรมมี่
ใช่ใช่ใช่
เพื่อให้คนไปดูของเขาทั้งสองช่องแต่หารู้ไหมว่าคนที่ตามดูนะมันมึน <laughs> คือมันจำไม่ได้ว่ามันอยู่ที่ไหนใช่ไหม
ค่ะ <laughs> ใช่เมื่อก่อนนี้ช่องสามก็จะถ่ายทอด
แล้วก็คือคือการแย่งลิขสิทธิ์กีฬากันเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของธุรกิจทีวีไปทำทีวีก็จะรู้เราเข้าใจ
ก็จะถ่ายไป ค่ะ
แต่ว่าในโลกที่ทีวีทุกวันนี้มันมี
ค่ะ
นับร้อยช่องนะเพราะฉะนั้นมันก็มีช่องหนึ่งให้กับกีฬาโดยเฉพาะสองช่องอย่างตอนนี้
ค่ะ
วิมเบิลดันดูทั้งสองช่องใช่ไหม
อ่าค่ะ
ถ้าเกิดทีวีธรรมดาของช่องไทยไปแย่งลิขสิทธิ์มามันก็ได้นิดหน่อย
ค่ะ
มันมันก็ดูได้ไม่มากอ่ะก็คือว่าเขาก็ไม่ได้ถ่ายทอดแบบหามรุ่งหามค่ำแบบช่องพิเศษที่อุทิศให้เช่น เอส พีโอ
ค่ะ
ที วี หนึ่งสอง ซึ่งอยู่ใน True ปกติผมจะดู True เพราะว่ามันจะเฉพาะเลยใช่ไหมถ้าถ้า
ค่ะ
แบดมินตันนี่ก็เก้าโมงเช้าถึงเย็นเลยที่จากกัวลาลัมเปอร์มาเนี่ยใช่ไหมเราก็จะได้ดูนักกีฬาไทยนักกีฬานานาชาติเราไม่ใช่ดูเฉพาะคนไทยเล่นอย่างเดียวเราจะรู้ว่าเราแย่กับชาติอื่นประมาณไหนหรือดีกว่าชาติอื่นประมาณไหนการดูกีฬาแบบครบบริบูรณ์เนี่ยทำให้เราพัฒนากีฬาได้
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ผู้ชมกีฬาอย่างเราก็จะได้ทำใจได้ว่า ผมยกตัวอย่างวอลเลย์บอลนะเราไม่ได้เก่งอะไรถึงขนาดที่คนภาคเชียร์หรอก
ค่ะ
เราเก่งพอสมควรในอาเซียนและเอเชีย
<chuckles> ค่ะ
ไม่ได้อยู่ top ของเอเชียญี่ปุ่นจีนนี่เป็นเจ้าตลอดแม้ว่าคราวที่แล้วที่แข่งที่มะนิลาเราชนะจีน
ศาสนาจีน อา ค่ะ
ก็ก็โทษทีนะครับก็ไม่บ่อยนักหรอกที่เราจะชนะก็ดีแต่ถ้าเราได้ดูชาติอื่นเขาเล่นกันด้วย
ค่ะ
ยุโรปอเมริกาใต้บราซิลเอ่ออะไรแบบเนี้ยเราจะได้รู้ว่า
เมื่อวานโดมินิกันเนี่ย โอ้โฮ สุด
เราจะได้รู้ว่าเรายังอีกไกล แต่ถ้าดูเฉพาะไทยแข่งแล้วชนะ
ค่ะ
เราก็จะลืมไปว่าโอ้โหเราเก่งมากที่จริงมันเก่งแบบในพื้นที่ภูมิภาคเพราะร่างกายเราเล็กไม่ได้ว่าน้องๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เล่นดีแต่ว่าตัวเล็กอะ
สรีระ อา ใช่สู้เขาไม่ได้
ยังไงก็ไม่มีวันที่จะเติบโตไปได้ครั้งหนึ่งสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์เนี่ยในยุคที่หลายปีมาแล้วนะครับที่ฟุตบอลไทยโด่งดังตอนหลังซิโก้มาเป็นโค้ชฟุตบอลก่อนหน้านั้นนะพระองค์บอกว่าต้องทำให้คนไทยในร่างร่างกายใหญ่โตจะได้เก่งกีฬาได้มาตรฐานฝีมือเก่งแต่ตัวเล็กมันก็สู้แรงปะทะไม่ได้เหมือนอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนอย่างคุณชนาธิปสงกระสินอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
เก่งสุดๆญี่ปุ่นชอบแล้วไปเล่นญี่ปุ่นได้เพราะว่าคนญี่ปุ่นตัวไม่ใหญ่มากนะแต่แต่เมสซี่เจเขาก็ยังตัวเล็กอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ชนาธิปก็เก่งเหนือความเป็นร่างกายไทยแล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดตัวใหญ่นะฮะอย่างพวกลูกครึ่งที่มาเล่นฟุตบอลไทยตอนนี้นะไทยลีก
ค่ะ
โอเคโอเค <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจจะพูดเรื่องนั้น
<laughs>
ผมผมจะพูดเรื่องวิมเบิลดันก็เนื่องจากว่า มันโยงกับเสื้อที่ผมใส่หรือธงที่
อา
ก็คือการเมืองนะครับเราเคยพูดกันครั้งหนึ่งแล้วก็คือว่า เหตุการณ์สงคราม ที่รัสเซียบุกยูเครนจนท่านนี้เดือนสี่เดือนที่ห้าแล้วเนี่ยก็ยังไม่จบแล้วก็
ค่ะ
รุกคืบหน้าไปเรื่อยๆนะฮะทีท่าว่าจะยึดเมืองคีฟด้วยซ้ำไป
อา ค่ะ
แล้วโลกก็ส่งอาวุธไป แม้ว่าจะเป็นพันล้านดอลลาร์แล้วแต่วิธีคิดค่าเงินนะ แต่ว่าก็แพ้ไปเรื่อยๆนะไม่มีชนะนั้นการต่อต้านรัสเซียเนี่ยมันทำสารพัดอย่างแต่มันไม่ได้ผลอย่างเต็มที่มาถึงเรื่องกีฬาคือเรื่องวิมเบิลดันที่เป็นแกรนด์สแลมครั้งที่สามการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นัดที่สาม
ค่ะ
ของโลกเทนนิสหญิงและชายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เขาเรียกแกรนด์สแลมก็คือสแลมที่หนึ่งก็จะเป็นออสเตรเลียโอเพ่น
Open ค่ะ
ที่เมลเบิร์นสแลมที่สองก็จะเป็นเฟรนช์โอเพ่ น
French Open
คอร์ตดินคอร์ตดินเหนียวดินฝุ่น คอร์ตเคลย์ใช่ไหม
ค่ะ
เขาผ่านไปแล้วสแลมที่สามก็จะเป็นอังกฤษ
ค่ะ
อังกฤษนี่ตั้งชื่อเฉพาะของเขาก็คือเขาไม่ได้เรียก English หรือ British Open ใช่ไหมเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
วิมเบิลดัน
Wimbledon ตามชื่อหมู่บ้านที่สนามเทนนิส ตั้งอยู่ที่นั่นเขาเรียกหมู่บ้านวิมเบิลดันแต่เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่านักข่าว ฝรั่งเนี่ยจะเริ่มใช้คำใหม่
อืม
ก็ต้องตามเขาเรียก เอส ดับเบิลยู ไนน์ทีน นะฮะ
อ๋อ
เขาไม่ค่อยเรียกวิมเบิลดันกันแล้วนะ
ค่ะ
เอส ดับเบิลยู ไนน์ทีน แต่ผมเคยไป นั่งรถไฟไปใน ช่วงที่เขาแข่งขันกันนะเพื่อจะไปโชคดีจะไปซื้อตั๋ว <laughs> นะแต่ไม่มีวันโชคดีครับนั่งไปผมไปกับลูกและภรรยาก็ไปได้แค่ซื้อเสื้อซื้อหมวกกลับบ้านเพราะว่าไม่มีวันถ้าไม่ได้จองคือปีนั้นเนี่ยสองพันสิบสองผมไป
ตั๋วเต็ม
เอ่อ คือก่อนสองพันสิบสองนิดก่อนที่อังกฤษเขาจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเนี่ย ผมไป ก็ก็รู้อยู่ว่าถ้าไม่จองไม่มีวันได้แต่มันก็มีตั๋วสำหรับคนไปนอนตั้งแต่หัวค่ำอะไรเงี้ย
ค่ะ อา ๆ ค่ะ
พอไปถึงผมไปถึงตอนสายจะพบว่าโหคนเข้าคิวกลางเต็นท์นอนคอยเป็นคิววกไปวกมาเนี่ยข้างหน้าสนามเนี่ยนะ เยอะมากเราก็เลยบอกเรามาดูเพื่อให้รู้ว่าเราเคยมานั่นเองโอกาสที่จะได้ดูมันไม่มีหรอก ถ้าถ้าเข้าไปก็ไปนั่งสนามเพื่อดูจอยักษ์ได้โอเคก็จะเล่าให้ฟังว่าที่นั่นน่ะเขตไปรษณีย์น่ะเขาเรียกเอ่อเขตไปรษณีย์เหมือนรหัสไปรษณีย์
ค่ะ
เอส ดับเบิลยู Southwest หนึ่งเก้านะ
ค่ะ
หมู่บ้านวิลเมอร์ดันนั้นถ้าเราจะไป เอ่อเราถ่ายดูการถ่ายทอดบางทีผู้ประกาศหรือนักวิจารณ์ฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า เอส ดับเบิลยู ไนน์ทีน
ค่ะ
เขาเลิกเรียกวิลเมอร์ดันประเด็นของเราก็คือว่าการเมืองเนี่ย มันทำไมจึงมากระทบกีฬาโอเคเรื่องนี้ไม่ต้องวิเคราะห์กันมากประวัติศาสตร์กีฬากับการเมืองมันผสมปนเปกันมานานแล้วนะฮะ โอลิมปิกแต่ละครั้งเนี่ยหวั่นไหวตลอดแล้วก็พอจีนเป็นเจ้าภาพชาติอื่นก็งอแง <laughs> พอรัสเซียเป็นเจ้าภาพก็บอยคอตกันมีนะมอสโกโอลิมปิก เพราะฉะนั้นบางทีนักกีฬาผิวดำไปแข่งที่มิวนิกโอลิมปิกก็ขึ้นแท่นนักกีฬาฝรั่งอเมริกันแล้วได้เหรียญทองก็กำปั้นนะฮะยกมือชูกำปั้นพลังคนมืดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกีฬาก็เป็นเวทีการเมืองเหมือนกันแต่นี่พอมาถึงประเด็นของรัสเซียเนี่ย
อืม
ก็มีการบอยคอตทางเศรษฐกิจปิดกั้นทางการค้าอะไรต่างๆแต่ก็ยังไม่กล้าเลิกซื้อน้ำมันและแก๊สเพราะว่ายุโรปต้องพึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ก็ก็ได้แต่ฮึ่มๆว่าจะลดจะลดปลายปีเพราะฉะนั้น ก็ทำอย่างอื่นกันไปแต่มาถึงเทนนิสเนี่ยมันก็เป็นที่แปลกใจว่า นักกีฬาตัวน้อยๆ พลเมืองชาวรัสเซียเนี่ย ก็ไปแข่งที่เมลเบิร์นได้ใช่ไหมออสเตรเลียโอเพ่น
ค่ะ
French Open เขาก็ไม่ได้ห้าม แต่พอมาถึงที่อังกฤษที่
ค่ะ
เอส ดับเบิลยู ไนน์ทีน หรือวิมเบิลดันเนี่ยคณะกรรมการผู้จัดของวิมเบิลดันเนี่ยสมาคมลอนเทนนิสของอังกฤษเนี่ย เขาก็ประกาศว่าจะไม่ให้นักกีฬารัสเซียเท่านั้น เข้ามาร่วมแข่งขันในช่วงนี้ในเวลานี้เพราะว่าเรื่องยูเครน
อืม
ก็เป็นการประท้วงรัสเซียนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ ผลกระทบเนี่ยนะเอ่อเรียกว่าส้มมันไปหล่น <laughs> ที่นักกีฬา
ที่นักกีฬา
ก็ก็คงจะเถียงกันมาแล้วว่ามันแฟร์หรือไม่แฟร์ส่วนใหญ่นักกีฬาเขาบอกมันก็ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมเพราะว่าเขาเป็นพลเมืองประเทศที่เขาทำอะไรไม่ได้อะ ต่อให้เขาคัดค้านก็มีคนคัดค้านเยอะอยู่แล้วในประวัติศาสตร์รัสเซียที่พฤติกรรมไม่ดีในโลกเนี่ย
ค่ะ
มีนักคิดนักเขียนกวีทำกันอยู่ นักกีฬาถ้าทำแล้วก็ต้องเนรเทศตัวเองออกไปเลยนักการทูตรัสเซียก็มีที่ที่บรัสเซลส์แล้วก็ไม่กลับประเทศประท้วงชาติของตัวเองเศรษฐีหลายคนก็ก็มีเหมือนกันส่วนนักกีฬาเนี่ยมันตัวเล็กๆอ่ะนะเงินทองไม่ได้มีมากมายอะไรนะเอ่อเล่นครั้งหนึ่งอาจจะสมมติถ้าชนะก็อาจจะได้เป็นล้านดอลลาร์ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ชนะแบบแกรนด์สแลมก็ชนะทีละสามหมื่นสี่หมื่นแล้วส่วนใหญ่ก็ค่าใช้จ่ายเยอะนักกีฬาพวกนี้เสี่ยงชีวิตกลับประเทศแล้วโดนลงโทษก็ไม่ได้เพราะประเทศเขาเนี่ยไม่ใช่ประชาธิปไตยไง
ค่ะ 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 ค่ะ
กึ่งอำนาจนิยม ไม่อยากใช้คำว่าเผด็จการนะแต่ว่าเพราะฉะนั้นนักกีฬาก็โดน ก็พลอยฟ้าพลอยฝนโดนไม่ยุติธรรมนะหลายคนบอกไม่ยุติธรรมแล้วก็ในที่สุดเนี่ยคณะกรรมการ จัดการแข่งขันเทนนิสนานาชาติเนี่ยพวก ทั้งหญิงและชายนะครับ ดับเบิลยู ที เอ พี ที เอ อะไรพวกเนี้ยก็ตกลงว่าจะไม่นับแต้มให้กับนักกีฬาที่วิมเบิลดันครั้งนี้คือเล่นก็เล่นไปได้ตังค์เยอะนะที่แกรนด์สแลมเนี่ยมันใหญ่เพราะว่าเงินเยอะใช่ไหมแล้วก็ชื่อเสียงแล้วเล่นลำบากเพราะคนเก่งๆมาหมดก็จะไม่นับแต้มสะสมให้เท่านั้นเองนะครับแต่เดี๋ยวไปอีกสองเดือนจะไปที่นิวยอร์กก็จะเป็น
ค่ะ
ยู เอส Open ก็จะ เข้าสู่ภาวะปกติเพราะฉะนั้น
แปลว่าแปลว่าอเมริกาเขาไม่บอย บอยคอตนักกีฬาใช่ไหมคะ
เขาเขาไม่ไปขอไปได้ไปได้นะที่อื่นเขาไม่มีปัญหาอังกฤษเขา เขาแบบละเอียดหน่อยนะผมผมไม่คิดว่าเราควรจะไปโทษใครนะเพราะว่าเป็น ถ้าดูภาพกว้างผมคิดว่าเราควรจะประท้วงต่อต้านตำหนิวิพากษ์ทุกวิถีทางการทำสงครามคำหั่นทำลายโดย ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะนอกจากจะขยายดินแดนหรือเอาดินแดนที่คิดว่าเป็นของตัวเองคืนมางั้นรัสเซียเราทำผิดอยู่แล้วสหประชาชาติยังทำอะไรไม่ได้นะแล้วจะให้ใครให้นักกีฬาเทนนิสทำยังไงเรื่องมันก็ก็ต้องเฉพาะปีนี้นะครับ ก็ยอมไปเราก็ดูเทนนิสไปแล้วเราก็จะขาดโอกาสในดูดูนักกีฬาที่มีชื่อเสียงสองสามคนของของรัสเซียที่ไม่ได้มาเล่นนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมดเมดเวเดฟซึ่งอยู่ระดับหนึ่ง
เสีย
สอง สามของโลกอ่ะคือถ้ามาเล่นคราวนี้ก็จะต้องเจอเจอไอ้นาดาลโจโควิชอะไรพวกนี้
ค่ะ
โอเคครับเอ่อตอนนี้เอ่อ นอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วนะมันก็น่ารักที่ว่าประเทศไทยเนี่ย ซื้อโฆษณา ใน
อืม
วิมเบิลดันครั้งนี้
ค่ะ
นะ เป็นสปอตโฆษณาการท่องเที่ยวไทย สามสิบวินาทีนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นสปอตที่เรียกเรียกร้องให้ผมจะเปิดเป็น background ข้างหลังนะครับแล้วเดี๋ยวสปอต
ค่ะค่ะ
อันนี้จะไม่มีเสียงนะ ให้ดูเป็น background แล้วกันคือเป็นสปอตสามสิบวินาทีบอกว่า this year the sea in Thailand is calling you นะเนี่ย
อืม โอ้ ภาพสวยมากเลยนะคะ พูดถึง
เขารับจ้างทำคงหลายล้านนะครับ
อ๋อ โอ้ คงหลายสิบ <chuckles> เห็น
The sea in Thailand is calling you amazing new chapter fun starring you นะนี่ตอนท้าย fun starring you แล้วก็ kid friendly destination surf sea sand sun extreme ผมจะแปลข้อความที่เขาเขียนบนจออย่างนี้นะครับเดี๋ยวคุณศรีบูลอาจจะไปหา
เดี๋ยวหญิง insert ภาพให้ชมค่ะ
หาเวลาเปิดถ้าเปิดได้ก็คือให้มีเสียงด้วยเพราะอันนี้ผมเปิดเป็น
ได้ค่ะ
virtual background เขาจะไม่ให้เสียงไว้นะสำหรับ Zoom ก็คือว่าปีนี้ประเทศไทยทะเลในเมืองไทยเรียกร้องคุณเรียกหาคุณนะครับ
ค่ะ
Amazing New Chapter ก็เป็นบทใหม่ของของการ เที่ยวประเทศไทยอย่างน่าทึ่งสนุก fun starring you ก็คือคุณเป็นพระเอกนะก็คือเด็กๆนะ
อืม
Kid Friendly Destination ประเทศไทยเป็นดินแดนที่
เหมาะกับเด็ก
เป็นมิตรกับเด็กๆเด็กมาเที่ยวได้นะครับผู้ใหญ่มาอาจจะถูกฆ่าบ้างนะครับตาม
อืม
<laughs> โทษทีนะครับแซว
อ๋อ น่ากลัว
มีครับผู้ใหญ่ก็เป็นข่าวที่เราปิด
ใช่ ๆ
ประเทศไทย
เฮ้ย
ต้องระวังนะแต่อันนี้มันคุยคุยเพื่อประเทศของเรานะครับแต่ว่าความไม่ปลอดภัยมีฮะมีการฆาตกรรมนะฮะ
พูดถึง ตกใจ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคไม่อยากพูดเรื่องนั้นเดี๋ยวท่านผู้ฟังหาว่า <laughs> negative นะครับแต่ว่า ก็คือการโปรโมทไทยก็คือว่าตอนนี้มาทะเลชาวต่างชาตินะเอาเด็กๆมาสนุกเมืองไทยแล้วก็มาเล่นคลื่น surf sea sand sun มาทะเลมาหาดทราย
เที่ยวทะเล หาดทราย
อาบแดดแล้วก็ extreme ก็คือแบบกีฬาที่ฝรั่งเขาชอบกันแบบสุดๆใช่ไหมกีฬา
ค่ะ
เต็มที่เนี่ยก็ก็เป็นวิธีโฆษณาและกันสามสิบวินะ
อืม
ซึ่งก็สวยน่ารักดีภาพใต้ทะเลนิดหน่อยนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราไปดูโฆษณาของบาหลีนะครับซึ่งก็มีโฆษณาเหมือนกันนะบาหลีในช่วงนี้ อินโดนีเซียโฆษณาดื้อๆตรงๆไม่ไม่ใช้ศิลปะอย่างเรานะของเขาบอกมาเลยไม่ต้องใส่หน้ากาก <laughs> ไม่มีไม่มีควอรันทีนไม่เข้มงวดบาหลีต้อนรับคุณก็พูดง่าย
อ๋อ
ไปอินโดนีเซียแล้วเหมือนปกติ
อ่า ค่ะใช่
ก็ไม่ ก็เป็นวิธีของเรานี่จะมีศิลปะหน่อยนะ
ค่ะ
คือมีเป้าหมายว่า มาทะเลที่จริงไปที่อื่นก็ได้มาทะเลแล้วพาเด็กๆมานะ
ค่ะ ไม่รู้ว่าถ้าฝรั่งมาทะเลช่วงนี้จะผิดหวังหรือเปล่าฝนฝนมาเยอะ
คือฝรั่งเขาจะชอบทะเลไงฝรั่งฝรั่ง
ใช่ใช่แต่ฤดูกาลเราช่วงนี้นี่
ทะเลเขาก็มีหลายประเทศเพียงแต่ว่าเวลา
ฝนมา
ทะเลเขาจะมันมันเป็นหน้าหนาวเขาจะหนาวส่วนใหญ่มันแล้วก็ไม่สวยจะเป็นโคลนหรือว่าทรายสีดำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทรายสวยก็มีนะถ้าเราไปทางทางใต้ๆทางแคริบเบียนเลย
ค่ะค่ะ ค่ะอาจารย์เอา
แต่ประเทศไทยโอเคครับ
ได้เห็นภาพสวยงาม
นะ
ขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะ อาจารย์ค่ะ ทำการบ้านมาอย่างดี ขอบพระคุณมากค่ะ อาจารย์ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทางช่อง
โอเค ขอบคุณ
YouTube ช่วยคิดช่วยทำ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้ว
อ่า
ขอบพระคุณอาจารย์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลค่ะ
โอ เค
และนี่คือรายการ News from Home กับดิฉันศิริบูรณัฐพันธ์นะคะ เดี๋ยวเราพบกันอีกทีวันจันทร์ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้คอมบูชาเฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย ดี เอส แอล และ อี จี ซี จี ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการรับประทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน บี สอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวันดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คอมบูชาคัดสรรส่วนประกอบจากวัตถุดิบธรรมชาติเฟอร์เมนเต้คอมบูชารสชาติดีมีประโยชน์หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์